เกิดอะไรขึ้น ข้าออกมาได้อย่างไร ข้ากำลังเดินหาทางต่ออยู่เลย พี่เหลียน เจ้าพอจะรู้อะไรไหม ดูเหมือนว่าเจ้าเองก็ถูกย้ายออกมาด้วยเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นข้างในกันนะ ทำไมทุกคนถึงถูกย้ายออกมา พี่จงได้ไปเจอกับห้องหินหรือไม่ ใช่ มันเกี่ยวข้องกับการปรุงโอสถ มันคงจะไม่ยากสำหรับเจ้าใช่ไหม ข้ากำลังทดสอบในห้องหินที่ห้า ข้าไม่รู้ว่าหากผ่านการทดสอบแล้วจะได้ประโยชน์ใด เช่นนั้น ลองไปถามศิษย์คนอื่นๆว่าได้รับว่าได้รับสิ่งใดกันบ้าง <coughs> เหมือนว่าศิษย์ของเราจะเหลือเพียงครึ่ง เป็นเจ้า ข้าเจ้าของร้านคลังของเมืองเฟิงหลิน คารวะผู้อาวุโสทั้งสอง ย่านโอสถ ผู้นำย่านโอสถใช่ไหม เป็นเช่นนั้น ที่แท้ก็คือท่าน ข้าไม่ทราบว่าท่านคือเจ้าของร้านคลัง ขออภัยที่ไม่สุภาพ มิกล้ามิกล้า เช่นนั้นแล้วท่านรู้ไหมว่าเกิดสิ่งใดขึ้นภายในนั้น มิทราบเลย ข้าจำได้ว่าท่านมากับสหายอีกคน แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน ในเมื่อเขาไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาที่นี่ ยังอยู่ภายในนั้น เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากัน อย่าเพิ่งเศร้าไป เขาหยวนติงเป็นเขตของวิหารเพลิง ข้าจะให้คนตามหาเขาให้ในภายหลัง หลังจากกลืนหยดวารีหมื่นสถิตเข้าไป เส้นชีพจร ลมปราณและเนื้อหนังของข้าก็ถูกฤทธิ์กัดเซาะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครึ่งปีต่อมา <coughs> จี๊ด อา จี๊ดจี๊ดจี๊ด จี๊ดจี๊ดจี๊ด อึก รู้สึกแปลกๆ เหมือนเป็นคนใหม่ เหมือนร่างกายถูกปรับแต่งครั้งสำคัญ หยดวารีหมื่นสถิตเหมือนจะช่วยเพิ่มฐานพลังของการฝึกยุทธ อวัยวะภายในของข้ากลายเป็นสีทองทั้งหมด ข้ารู้สึกได้เลยว่ามันแทบจะไม่สามารถแตกสลายได้ เป็นผลมาจากมันงั้นหรือ ข้าคิดว่าจะต้องใช้เวลาหลอมรวมกับมัน หนึ่งถึงสอง ปี แต่กลับใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปี ด้วยร่างกายของข้าตอนนี้น่าจะมีความสามารถในการหลอมสมบัติมังกร <coughs> หยดวารียังไหลเวียนอยู่ในเส้นโลหิตและเส้นชีพจรปราณของข้า ข้าตอนนี้น่าจะมีความสามารถในการหลอมรวมสมบัติมังกร ไหนดูซิว่าเปลี่ยนไปมากเพียงใด พลังทั้งหมดของข้าในตอนนี้เป็นพลังต้นกำเนิด นั่นหมายความว่าข้าพร้อมที่แล้วที่จะบรรลุเขตแดนต้นกำเนิดเต๋า ภายในถ้ำ ฮ่า ข้าสามารถบรรลุสู่เขตแดนต้นกำเนิดเต๋าได้แล้ว แต่ที่แห่งนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการบ่มเพาะพลังฟ้าสวรรค์ ต้องตามหาที่เหมาะสม หลิวเหยียนเข้าไปในบ่อลาวายังไม่กลับมาเลย ข้าไม่รู้ว่ามีประโยชน์ใดข้างล่างนั่น ข้าต้องไปตามหานาง ความร้อนเหมือนจะลดลงอย่างมาก เหมือนว่านางจะเจอโอกาสที่ดี ไม่ต้องรบกวนนางดีกว่า ไว้ ไว้เมื่อนางสำเร็จแล้วค่อยถามนาง ห่างจากเทือกเขาหยวนติงหนึ่งพันลี้ ข้าค้นหาสถานที่ที่ที่เหมาะสมมาพันลี้แล้ว เจอแต่สัตว์อสูรยิบย่อยไม่มีอันตรายอื่นๆ เจอที่ที่เหมาะสมแล้ว ไปได้เวลาลุยแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับการปรุงโอสถ สำเร็จหรือไม่ต้องลอง หากว่าสามารถบรรลุเขตแดนต้นกำเนิดเต๋าได้สำเร็จ ข้าก็จะสามารถข้ามจุดคอขวดของนักปรุงโอสถให้กลายเป็นชั้นต้นกำเนิดเต๋าได้เช่นกัน ข้าจะไม่ทำให้ล้มเหลวเด็ดขาด เคล็ดวิชาโอสถเก้าสวรรค์บริสุทธิ์ คอขวดของเขตแดนกำลังคลายออกแล้ว พลังในร่างกายของข้ากำลังไหลเวียนอย่างบ้าคลั่ง กลั่นเม็ดโอสถ เคล็ดวิชาโอสถเก้าสวรรค์บริสุทธิ์ เป็นการปรุงโอสถที่แข็งแกร่ง ข้ารู้สึกว่าความเร็วในการปรุงโอสถเพิ่มขึ้นมาก หกเม็ด ไม่เลว มาเริ่มกันเลย แน่นอนว่าพลังต้นกำเนิดดวงดาวทำให้สามารถสัมผัสได้ถึงพลังธรรมชาติได้มากขึ้น ข้าไม่รู้ว่าหกเม็ดจะเพียงพอให้บรรลุเขตแดนต้นกำเนิดเต๋าหรือไม่ คุณหนู ข้ากลับมาแล้ว เจ้าได้เรื่องเช่นไรเกี่ยวกับสิ่งนั้นมาบ้าง พลังฟ้าสวรรค์ที่แห่งนั้นรุนแรงมาก ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ จึงไม่รู้ว่าเป็นใคร ที่แน่ๆคือเขากำลังจะบรรลุเขตแดนต้นกำเนิดเต๋าน่ะ เต๋าขอรับ บรรลุเขตแดนต้นกำเนิดเต๋า เนื่องจากเขาเลือกที่จะบรรลุเขตแดนต้นกำเนิดเต๋าในที่แห่งนั้น นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้มีภูมิหลัง เพราะว่าความแข็งแกร่งด้วยตัวคนเดียวจึงสามารถดึงดูดพลังเช่นนั้นมาได้ <coughs> จะว่าไปด้วยความเคารพ ข้าคิดว่าเขาไม่สามารถบรรลุเขตแดนได้สำเร็จ เพราะการเคลื่อนไหวภายใต้พลังนั้นยิ่งใหญ่เกินไป เขตแดนราชันจักรพรรดิไม่สามารถรับไว้ได้ จะกล่าวก็กล่าว คือเขาแทบจะหมดหวังที่จะรอดชีวิต เขาจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย <coughs> ยังไงเราต้องเป็นคนช่วยเหลือ หากว่าเขาสามารถทำได้สำเร็จ มันก็จะเป็นผลดีกับเรา เช่นนั้นเราก็คงต้องรีบไป ไม่ดีแล้ว มีคนกำลังมุ่งหน้าไปหาเขา ไม่ดีแล้ว เขากำลังมุ่งหน้าไปทางนั้น ใครกัน ไปกับข้า ต้องหาวิธีการเจรจา อาจารย์เว่ย มีคนกำลังมาทางเรา พวกเด็กเหลือขอ เขตแดนราชันจักรพรรดิ กล้ามายุ่งกับข้าอวดดี อาจารย์จะให้ข้าเลยไหม ในเมื่อเขากล้าที่จะมา ข้าก็อยากรู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร มาแล้วขอรับ เขาคือ กุยโส่วเฉินตู่ เขามีการบ่มเพาะเขตแดนต้นกำเนิดเต๋าขั้นที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาฝึกเคล็ดลับวิชาชั่วร้ายใด พวกเขานั้นดุร้ายและหัวหมอตลอดทั้งปี พวกเขาสร้างเรื่องบริวารบริเวณเมืองเฟิงเฟิงหลินมานับไม่ถ้วน เจ้าเมืองเคยล้อมเขาไว้เพื่อจัดการซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่าก็ล้มเหลว มีครั้งเดียวที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับไป ตั้งแต่นั้นมากุยโสเฉินตู่ก็เหมือนจะหายไปสักพัก และตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้ามุ่งเป้าไปที่คนที่ไร้ภูมิหลังคนนั้น <coughs> เจ้าน่าจะรู้จักข้า เข้ามาแบบนี้แล้วอยากตาย ที่แท้ก็ผู้อาวุโสเฉินตู่ ข้านั้นไร้แววตาได้โปรดอภัย หืม ต่อหน้าข้าแม่นางยังนิ่งสงบได้ ขอทราบได้ไหมว่าเจ้าเป็นคุณหนูตระกูลใด ข้าน้อยเป็นคนตระกูลฉิน แซ่ฉิน ข้าได้ยินมาว่ามีสตรีน้อยป่วยตั้งแต่ยังเด็ก แต่นางฉลาดมาก และนางก็เป็นที่โปรดปรานของฉินเฉา ฉินเฉาหยาง ด้วยผลด้วยเหตุผลนี้จึงถูกส่งไปที่บ่อวารีโลหิตดำเพื่อค้นหาผลต้นกำเนิดเต๋า นั่นก็คือเจ้าใช่ไหม ที่ฉินอวี่รอดมาถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะบารมีของท่านบรรพบุรุษ ฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอด สุดยอด ใบหน้าของเจ้าไม่เปลี่ยนไปในตอนที่อยู่ตรงหน้าข้า ไม่แปลกใน ในที่ที่ฉินเฉาหยางจะได้โปรดปรานเจ้า แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดจากข้า ในเมื่อเช่นนั้น ข้าก็ขอกล่าวตรงๆ ปล่อยคนผู้นั้นไปได้หรือไม่ เหตุผลล่ะ เขาเป็นแขกของตระกูลฉิน ได้โปรดเมตตาเห็นแก่ตระกูลฉินของข้าด้วย หากท่านยอม ข้าจะขอขอบคุณท่านมาก แขกตระกูลฉิน แม่นางเจ้าฉลาด แต่อย่าคิดว่าข้าโง่เขลา หากเป็นแขกของตระกูลฉินจริงๆ ทำไมฉินเฉาหยางไม่เป็นคนที่มาเจรจาด้วยตัวเองล่ะ อีกอย่างจะปล่อยให้แขกไปบรรลุเขตแดนในที่เช่นนั้นได้อย่างไร <coughs> ผู้อาวุโสฟังก่อน แม้ว่าจะเป็นคำพูดของข้าจะไม่ได้หนักแน่น แต่ได้โปรดฟังในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นแขกของตระกูลฉิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้เป็นแขกในอนาคตอันใกล้นี้ ไม่ต้องพูด แม่นาง แม้ว่าฉินเฉาหยางจะมายืนยันตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้ ข้าก็ไม่สนหรอกนะ หากเจ้ายังจะมายุ่งอีก อย่าหาว่าข้าไม่เตือนล่ะ คุณหนูเป็นอะไรไหม ขอบคุณท่านองครักษ์ ข้าไม่เป็นไร แต่ว่าคนผู้นั้น ที่แห่งนี้ดูน่ากลัว ลงมือเถอะขอรับ จะได้ออกไปจากที่นี่ เจ้าหนู เจ้าต้องโทษชีวิตที่บัดซบของเจ้านะ ไว้ค่อยไปบรรลุเขตแดนในชาติหน้าก็แล้วกัน งั้นข้าขอถามกลับ พวกเจ้าใช้ชีวิตมากพอแล้ว จนต้องการความตาย พวกเจ้าคงใช้ชีวิตมากพอแล้ว จนต้องการความตาย อวดดี ข้าจะเอาให้เจ้าฉี่ราดเลย จัดการ กระบี่มิติสังหาร ร่างกายของข้า แขนของข้า หายไปไหน นี่คือพลังของเจ้านี่งั้นหรือ เจอตอเข้าแล้วสิ ปราณธาตุ ดินไฟน้ำไม้ทองคำ องค์ประกอบห้าธาตุ อะไร เจ้าอยู่ในระดับที่ข้าคาดไม่ถึง แต่ว่าข้านั้นอยู่เหนือกว่า ข้าขอชีวิตเจ้าไปก็แล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ประเมินสูงไปเหรอเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ดอกบัวดวงจิตเทพสวรรค์ อะไรกัน วิญญาณของข้ากำลังจะแหลก อาจารย์ แย่แล้ว หนีเร็ว แข็งตัว เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้ารู้สึกเคลื่อนไหวช้ามาก ข้าก็เช่นกัน นี่เป็นกฎแห่งพลังห้วงมิติ กฎแห่งพลังห้วงมิติ ใช่แล้ว มันคือกฎแห่งพลังห้วงมิติ ทำไมข้าคาดไม่ถึงเรื่องนี้ กฎแห่งพลังห้วงมิติ อาณาเขตธรรมชาติ ช่องว่างระหว่างเขตแดน นี่คือกฎของพลังห้วงมิติ เรื่องราววันนี้เจ้าจะต้องชดใช้ ข้าจะไม่ยอม ตายหมดแล้ว พลังห้วงมิติเป็นไปได้ยังไง อยู่ต่อไม่ได้ ข้าจะต้องกลับไปที่ กลับไปพักฟื้น แล้วกลับมาแก้แค้น หิมะ ทำไมจู่ๆหิมะถึงตก ไอ้บ้าเอ้ย นี่มันเรื่องอะไร ที่ขาของมันมีราวกับสมบัติขั้นราชันจักรพรรดิ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่ยอมรับ เซินตู่ตายแล้ว <coughs> เซินตู่ถูกฆ่าโดยบุรุษผู้นั้น ก็ใช่ แต่มันเหมือนสิ่งนั้นอยู่ในการควบคุมของคนผู้นั้น ไม่ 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 เขาถูกฉีกร่างโดยสิ่งมีชีวิตอีกตนต่างหาก โชคดีที่ข้าไม่ได้เข้าเข้าใกล้เขาในตอนแรกไม่งั้น พวกเจ้า เห็นหรือไม่ว่าใครเป็นคนฆ่าเซินตู คุณหนู ข้ามองไม่เห็น ข้ามองไม่ชัดเท่าไหร่ แต่เหมือนจะมีเป็นสมบัติกระบี่สองมือ <coughs> มีคนแข็งแกร่งในเมืองเฟิงหลินใช้สมบัติเช่นนั้นหรือไม่ กระบี่สองมือไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วมันใช้ยากมาก หากว่ามีเรื่องยอดฝีมือกระบี่คู่อยู่ในเมืองเฟิงหลิน ข้าก็ต้องได้ยินบ้าง เหมือนว่าเขาจะมาจากที่อื่น <coughs> สิ่งที่ข้าสงสัยคือ ทำไมเซินตู่ถึงเลือกที่จะหนี เป็นไปได้ไหมว่าเขาได้พบกับผู้คุ้มกันของคนผู้นั้น ไม่น่าจะใช่ เซินตู่เป็นคนที่โหดร้าย ถ้าหากว่าเขาหนีแล้วล่ะก็ เขาได้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ภายใต้บุรุษผู้นั้น ไม่มีทาง บุรุษผู้นั้นมีการบ่มเพาะเขตแดนราชันจักรพรรดิ เซินตู่มีการบ่มเพาะเขตแดนต้นกำเนิดเต๋า เจ้าเคยเห็นการบรรลุเขตแดนที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ของราชันจักรพรรดิทั่วไปหรือไม่ แถบบริเวณนั้นได้รับความเสียหายอย่างเห็นได้ชัด เป็นเช่นนี้ ข้าเริ่มสนใจบุรุษผู้นี้แล้วสิ หากข้าสามารถจ้างเขาได้ ต้องรอจนกว่าเขาจะบรรลุสำเร็จ เขาจะทำสำเร็จแน่ คุณหนู เป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนสวรรค์จะปิดกั้นเขา เขาไม่รอดแล้ว
ใครที่อยากโดเนทสามารถโดเนทได้ที่ ทรูมันนี่ ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ